FTR 2272GF ค่ะ โรตารี่ระบบเฟืองจากค่ายฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด2เมตรยี่นะคะ หน้างาน2เมตรยี่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะ FTR 2272GF นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวหัวเร็วนะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตรงหัวเกียร์มีจุดดูน้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเฟืองนะคะ ระบบส่งกำลังเป็นระบบเฟืองค่ะ 12 บัวใบปั่นนะ ตัวนี้นะคะ 12 บัวใบปั่นหน้างาน2เมตรยี่ขนาดตัว2เมตร4นะคะนี่ค่ะ ตัวส่งกำลังเป็นระบบเฟืองนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานคงทนค่ะรุ่นนี้ สำหรับ FTR 2272GF จากค่ายฟาร์มเทค สินค้าใหม่ราคาไม่แพงค่ะ 86,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ 86,500 บาทเท่านั้นสนใจสอบถามสั่งซื้อได้หน้าร้านอยู่กำแพงเพชรจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ยอมอุทิศตน